สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ อาคาเรียมของ นครพนม นี่นะ โลก โลกของปลาแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง Underwater World นะครับ เขาชื่อ วันนี้มี คนเยอะมาก อ๋อวันนี้มีคณะ จากโรงเรียน ฮะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้จองตั๋วมาหรอ เดี๋ยวเขาก็ปล่อยเข้าไป นี่ครับนั่นไงซื้อตั๋วนั่น นี่ซื้อตั๋วเสื้อโรงเรียน โอ้ปลาเยอะนะครับ อ๋อปลาปิรันย่าไหมนี่ <laughs> เหมือนปิรันย่าเลยครับท้องแดงๆ นี่นะครับ ปลาบ้าอะไรวะ ปลาตะเพียนขาวตะเพียนขาวบาทครับ ว้าว ได้แล้ว แล้วเราก็จะ เราไม่ถูก
ใครไม่สบายใครไม่สบายมามาตู้นี้ใครไม่สบาย
มีใครไม่สบาย ใครไม่สบาย โอเคนะครับ คนเยอะมากเลย เหมือนเรามาแบบคณะทัวร์ ปลา ปลาทูน่าคือปลา ปลาไหลซะแงะยังไง โอ้นี่นะครับตัวปลา เป็นปลาไหลยักษ์นะ ปลาไหลยักษ์พันธุ์สายพันธุ์ทางภาคใต้นะครับเนี่ย ภาคใต้เขาเรียกปลาไหลสะแงะนะภาคเหนือภาคเหนือ เป็นปลาไหลยักษ์นะครับ ว้าว
ประกัน ปลาสะแงะประกันนั่นเอง ประกันโจโฉนี่
ต้อนรับครับ
ได้ มีปลาไหล
ปลาไหลสะแงะ อู้นี่
อันนี้ที่เขาบอกเมื่อคืนนี้ที่ถามเขาถามว่าจะกินต้มยำ
ปลาอะไรอันนี้ปลา
ปลาเผาะอ๋อเอาปลา
อ๋อนี่ปลาเผาะ ปลาเผาะนะครับเนี่ย
เพราะว่าเนื้อมันจะมันมาก
คือปลากระแยงบานเท่าไหร่ ปลาเผาะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลากระแยงจังไหนกระแยงมันเงียง
ไม่ใช่ปลากระแยงนะปลากระแยงมันจะมีเงี้ยงมันมา อ๋อวันนี้เรามา วันนี้เรามาทัวร์กันกับ คณะทัวร์ของบ้านโนนสวางนะครับ โรงเรียนไหนมาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้ไปยังไง ไปดูปลาใหญ่ ปลาบ้า เนี่ย ปลาอะไรวะ ปลาสังกะลาดเนี่ย คือปลาอะไร ปลาตะภาพ
ปลาตะภาพเหลือง สีเหลือง
ไหน
เป็นสีเหลือง
อ๋อนี่นะครับปลาตะภาพอยู่ ครีบเป็นสีเหลือง ห้ามเสียงดังแต่สุดๆ พูดว่าเดี๋ยวว่าซ่านะ โอเค มีนี่ด้วยนะฮะ เราสามารถดูในนี้ได้หรือเปล่า นี่ไง ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ไหนปลาคาร์ฟ ทำไมนี่เนี่ยตัวนี้ตัวเล็กเหรอ ปลาคาร์ฟครับ
ยังไม่โต
ปลาคาร์ฟเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็เปลี่ยนไปแล้วก็ตัวเล็กมามั้ง นี่ไงมันตัวเล็กอยู่ มันใช่อยู่ปลาคาร์ฟน่ารัก มันนีโม่มันนีโม่อยู่ไหนไปหาดูนีโม่อ่ะ
จะมีนีโม่ได้ยังไงไม่ใช่ปลาทะเล
อ๋อเหรอไม่มีเหรอ อันนี้คืออะไรนี่ ปลากระแหทองครับ อันนี้คือปลากระแหทอง ปลานี่ก็จะจำแนกแยก
สวยเนาะ
คีบเขามันเป็นสีทองครับ ว้าว สุดยอดมาก ปลากาด้าปลากาดำอุ้ย ปลากาดำก็มีเหรอ มันกินได้เหรอ
ไม่รู้ อ้าวไม่สนใจใครเลยเหรอ
เออไปแล้ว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 แล้วไปแล้วโอ้ตัวใหญ่มาก
เย้มาให้ถ่ายเลย
หน้าเหมือนปลายี่สก ปลากายปลากายปลาตองกายอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง มีตัวเดียว ตองกาย
ศูนย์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 
<laughs> ลายสวยเนาะลายจุดสวยมาก อันนี้ปลาอะไร
ตะเพียนเผือก
ปลาตะเพียนเผือกครับ สีขาวนะ ตะเพียนเผือก ว้าว ปลาเขาปลาเขาดำเป็นอย่างนี้เหรอ นี่บอกปลาข้าวปลาข้าวหรือปลาข้าว มันไม่ยาวอ่ะ ทำไมมันไม่ยาว น่าจะยาวนะ แต่ปลาเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเดินข้างนอกก่อนให้เด็กมันดูก่อนในอุโมงค์มันเสียงดัง
เดี๋ยวจะเดินไปนี่เหรอ
มีนอกรอบนี้อีก
ว้าว โอ้โห อู้ ว้าว ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยเอาตัวใหญ่จังเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาบึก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  มาแล้ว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 โอ้ตัวใหญ่มากเป็นมาหากล้องเลย ตาเอ๋ ตาเอ๋ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากครับ กล้องผมอยู่ไหน กล้องของเราตัวล่างก็ได้เอา ตัวล่าง อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก สุดยอดสุดยอดเลยครับ โลกของปลา
ว่ายเรียนไปเนี่ยไปเราเดินไป
วิถีชุมชนริมน้ำ ปลาบึกนะครับ อันนี้ก็มีไส้ครับ ไส้ก็มี แหก็มีครับ บ๊ายบาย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 มาแล้ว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  นี่เลย โอ้ยไม่ไหว
ไม่ลงไปนะแต่นี่ไม่ได้ลงเป็น
แต่ของรางวัลใหญ่กว่านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปต่อ โอ้นี่ไงเป็นรอดอุโมงค์รอดอุโมงค์ โอ้ อันนี้ให้เด็กเขาดูไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปนะ โอ้ เฮ้ยมีมีนักดำน้ำด้วย มีดำน้ำด้วยนะครับ
รับเราอ้อม ขอบคุณการออกเรของเราของคาย
โอ้ไปดำน้ำด้วยครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยว ทะเลกี่โมงหนองคายอ่ะ ทะเลกี่โมง ทะเลนะ อ่ะมันก็ทะเล อยากไปบางแสนเลยอ่ะ
อ๋อ มีดำน้ำด้วยนะครับ
ทางคนหนองคาย
นักดำน้ำ
ไอ้ถ่ายเซลฟี่ได้เลยใครมีโทรศัพท์ถ่ายถ่ายภาพกับพี่เขาจะใกล้ๆได้เลยครับ
ได้ไหม นี่นะ โอ้โห โอ้โหใต้น้ำ ตอนนี้เราอยู่โลกใต้น้ำ ตอนนี้ผมอยู่ นี่มีนักดำน้ำด้วย ว้าววันนี้มันแบบเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก
พี่คะมีเงือกไหมคะ
มีนางเงือกไหมฮะ มีนางเงือกไหมครับ
นางเงือกออกออกพรรษาครับ นางเงือกจะออกมาจะมาช่วงออกพรรษา
อ๋อ
นักประดาน้ำไปก่อน ตามนักเรียนที่จองมา
ต้องออกพรรษา นางเงือกมีนะครับแต่ต้องรอออกพรรษา โอเคครับก็ ว้าว ว้าว เขาก็มีแต่ เด็กๆชอบมากตื่นเต้นมาก โอ้โห เออ มีแค่นี้เหรอ โอเคครับ จบแล้ว ก็ ก็ จบแล้วนะครับก็ ไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอเป็นแหล่งศึกษา นะ ก็พอดีมาเจอกันกับน้องๆนักเรียนครับอันนี้คืออะไร ผมนึกว่าปลาปิรันย่า <laughs> จะไม่ใช่นะครับ ปลาคูแดง เกล็ดมันเหมือนนะลักษณะท้องแดง โอ้มันไม่ได้อาหารเลย
ไม่ทันละ
มันกินกันนะครับ นี่นะ ปลากินปลานะครับ ปลาไส้ปลาสอยปลาสอยปลาสร้อยขาว ตัวนี้ตายตัวนี้มันตาย แต่นี่มันตายนะครับเกินเลยกลายเป็นเหยื่อ โอเค
ไปไปไป
เออ โอเคนะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์อควาเรียมของนครพนมนะฮะ สวนนครพนม นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้วนะครับบ๊ายบายนะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ไปฝั่งไหนก็อีก ค่อยว่ากัน
เจ็ดสี่แปดห้า
อ่ะทำไมไม่เก็บไปด้วย
เก็บไปทำไม
ไม่รู้ ก็บริเวณรอบข้างนี้เขาก็จะมีร่ม มีอะไรให้ชมให้พัก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวยมากปลาตื่นตาตื่นใจมากขอบคุณมากนะครับ
ไปลงอุโมงค์ฝั่งนู้น
ไป สำหรับเรื่องนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย